เฮ้ยกูขาดอก
อ๋อได้ได้เจ็ดได้เจ็ดก็ดีใจแล้วพี่
เฮ้ยน้อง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 กระจอกจัดกระจอกจัดไอ้โง่
เก่งมากพี่เก่งมาก
ไอ้เน่าไอ้เน่าไอ้เน่า แต่ตีกูว่าเฮียมึง
ไม่ไม่ไม่
ย่า ไม่ต้องใช้ใจแค่ต้องมีซับดูแค่วิธีทักพูดให้จริงใจก่อนไอสัตว์ดูว่าลีนักก่อนว่าคนอื่นหันรู้ตัวมึงเองที่เห็นตอนแหลกตั้งแต่เริ่มถึงตอนนี้ยังไม่มีคัดเทียกันไม่มีพักความจริงไม่มีรับฟังพวกมึงแหลกพูดจริงๆว่าต้องมีซับใครก็ดูออกตอนชีวิตมึงดีปั๊บลืมทุกคนปรับบทช่วยแต่มือมึงยังต้องมีก็เอาไว้ เห็นเงินต้องเอาใจตัวเองสบายไม่เอาใครไม่ต้องรู้จักแค่กูมองแล้วลองถ่ายไอ้ชื่อเสียงกับเงินทองตอนมึงตายอยากเอาไปจนไม่สนอะไรเออใช่สนทำไมใครหมดประโยชน์ไปไกลๆไม่ไม่ได้ไล่แต่มึงถ่วงและลบออกด้วยคีลัดคนหรือขยะไม่น่าใช้ส้นตีนยัดให้อธิบายถ้าแก้ตัวงั้นไม่อ่านทั้งที่ควรเป็นแบบอย่างแต่เรื่องหียังไม่ห่างและถึงความเป็นมนุษย์ใครก็รู้แม่งไม่ผ่านเห็นมึงว่าแต่คนอื่นตัวมึงเองก็ไม่ต่างเถียงกันเรื่องไหนก็เน้นเปลี่ยนเป็นอีกอย่างรู้ว่าอยากจะได้ผลแต่มันเล็ดไม่ได้หวานก็วงการมันยังเฟกเลยต้องหนีออกให้ห่างก็แค่เลือกเอาระหว่างปัจจะหุบหรือว่าทางแทงกันข้างหลังคือมันคบกันไม่ได้คบกันไม่ได้คบกันไม่ได้มีคนเดือดร้อนให้หายคนนั้นคบไว้ไม่ได้คบไว้ไม่ได้คบไว้ไม่ได้ยิ่งมาช่วยตอนที่โดนผลกระทบกันง่ายๆรู้อยู่แก่ใจแต่ยังแถคบไม่ได้เขาลงคนอื่นแค่ตอนหน้าเลยต้องไหวใครที่เอาเพื่อไปขายคนนั้นคบแม่งไม่ได้เออตัวมึงรอดแต่ไม่มองคนรอบข้างเหยียบกันขึ้นไปคนอื่นลองไว้ข้างล่างคิดเล็กคิดน้อยมึงหัดยอมกันซะบ้างไม่เคยห่วงความรู้สึกกันเลยตอนที่มึงพามเข้าใจว่ายุ่งรู้ไม่ยอมที่จะว่างเป็นเพราะว่าหน้าที่ต้องวอร์มให้มันด้านเตรียมไว้ให้พร้อมเดี๋ยวต้องลองเอามาต้านเพราะสันดานมึงละครใครจะยอมให้มึงข้ามคนหรือสิ่งของไม่ใช่งานแล้วเอาไปขวางคบใครจะรอดถ้าเกิดยังไม่ไว้ใจใครฟังยังไม่จบสักเรื่องคิดกันไปไกลก็ที่ช่วยประวังผลคนอื่นขอหายกันไปไว้อ้อเขียนกันให้จริงรู้ว่ายากใครเป็นยังไงแล้วมันอิงตามสภาพฟาดหัวด้วยเงินเอาไว้พิงเอาไว้พาดแล้วก็โยนแต่กระดูกให้เขากินกันแต่ซากแทงกันข้างหลังคือมันคบกันไม่ได้คบกันไม่ได้คบกันไม่ได้มีคนเดือดร้อนให้หายคนนั้นคบไว้ไม่ได้คบไว้ไม่ได้คบไว้ไม่ได้ยิ่งมาช่วยตอนที่โดนผลกระทบกันง่ายๆรู้อยู่แก่ใจแต่ยังแถคบไม่ได้เขาลงคนอื่นแค่ตอนหน้าเลยต้องไหวใครที่เอาเพื่อไปขายคนนั้นคบแม่งไม่ได้
Yeah. Haha. Real flow, motherfuckers. Yo, check this out, yo. Yo ไอ้หน้าหีแรปมึงแม่งกระจอกอ่อนหัดคุยอะไรพวกลูกอีดอกหอกหักโถยสัตว์ไอ้หน้าหีไม่มีงานให้พวกปลาเลาะตอกบัตรเข้ามาใกล้ๆกูจะได้ตบให้ถนัดโถยสัตว์ไอ้หน้าหีรู้แล้วว่ามึงอยากจะมีบทกูมันเหี้ยแต่พวกมึงมันดีหมดโคตรตลกไอ้หน้าหี อยู่ดีๆก็อยากให้สะบดเย็ดแม่เตรียมท่องนะโมคนละจบทำเป็นสดไอ้หน้าหีอย่างพวกมึงแม่งโคตรจะเสียเวลาในไทม์ไลน์ไม่ดังมากแต่เกาะกูแล้วไหนละยางอาย I don't fucking with the fool just let the time fly ได้แค่ไล่เห่าแล้วไหนอะเก๋าไหนอะปางตายโยนเศษบุญเป็นเศษทานยังเสือกกล้าเหน็บเศษขยะในวงการกูแม่งไม่น่าเก็บแค่จับพวกมึงใส่คุกดูแล้วไม่น่าเข็ดน่าจับมาถุยน้ำลายใส่หน้าเอาแม่งให้หน้าเจ็บนึกว่าเฟี้ยวแต่พวกมึงเสี่ยวกันทั้งแคมป์ดาบเดียวสะพายแล่นได้ครบทั้งแอ่งได้ทั้งแมงปากบอกมีคุณภาพแต่ว่ายังกากกันทั้งแรงกลัวส้นตีนกูไว้มากๆเดี๋ยวแม่งได้ว้าไปทั้งแก๊งอ้อฟังแค่กูก็พอไม่ต้องให้แม่มึงช่วยพูดใครให้ข้าวแดกอย่าลืมไหว้เขาด้วยลูก มือมึงเก็บไว้ไหว้พ่อมึงด้วยธูปจำไว้ด้วยลูกเต็มที่มึงได้แค่ดิดกูด้วยลูกไอ้หน้าหีแรปมึงแม่งกระจอกอ่อนหัดคุยอะไรพวกลูกอีดอกหอกหักโถไอ้สัตว์ไอ้หน้าหีไม่มีงานให้พวกปลาเลาะตอกบัตรเข้ามาใกล้ๆกูจะได้ตบให้ถนัดโถไอ้สัตว์ไอ้หน้าหีรู้แล้วว่ามึงอยากจะมีบทกูมันเหี้ยแต่พวกมึงมันดีหมดโคตรตลกไอ้หน้าหีอยู่ดีๆก็อยากให้สะบดเย็ดแม่เตรียมท่องนะโมคนละจบทำเป็นสดไอ้หน้าเชิญเลยอยากเป็นหอกคู่แคร่หรืออยู่ข้างช่างให้พ่อมึงตายยอมรับว่ามีอยู่บ้างจัดอันดับให้ใครไปอยู่บนหรืออยู่ล่างกูได้ขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่ทำไมพวกแม่งยังอยู่บ้านไหว้กูดิมึงไหว้กูเหอะไหว้ทั้งวงการไม่เชื่อมึงตามไหว้ดูเหอะไอ้พวกที่ด่าไหว้กูหมดแม่งไหว้